ครับ ผมเป็นพ่อนาวินต้า ผมไม่สนว่าลูกผมจะต้องเป็นนักร้องชื่อเสียงโด่งดัง ต้องเป็นหมอ หรือต้องจบด็อกเตอร์ ผมไม่สนว่าลูกผมต้องเรียนเก่ง ต้องได้เอทุกวิชา ผมไม่สนว่าเขาต้องเป็นอะไรในอนาคต ที่ผมรู้ทุกคนทุ่มเทอย่างเต็มที่ ผมจึงสนใจแค่อยากเห็นลูกๆมีสุขภาพดีพร้อม
พ่อให้ลูกทุกคนดื่มแบรนด์ค่ะ
เพราะแบรนด์ผ่านการวิจัยจาก King's College มหาวิทยาลัยลอนดอน ว่ามีคุณค่าบำรุงร่างกายและให้พลังงาน
ชีวิตปัจจุบันต้องแข่งขันต้องเร่งรีบ กลัวลูกลืมดูแลตัวเองค่ะ
ผมถึงให้ลูกทุกคนดื่มแบรนด์เป็นประจำ
แบรนด์บำรุงร่างกายให้พลังงาน
งานที่ทำเนี่ยทำให้ดิฉันมั่นใจในคุณค่าสารอาหารที่มีพร้อมของนมผงคาร์เนชั่น และในฐานะแม่ ดิฉันมั่นใจในคาร์เนชั่นว่าทุกๆช้อนที่ชง ลูกจะได้รับทั้งคุณค่าและความรักอย่างครบถ้วน เห็นลูกเติบโตขึ้นทุกวันและมีความสุขอย่างนี้ มีค่าที่สุดเลยค่ะ
ชงความรัก ชงคุณค่า ชงคาร์เนชั่น
แข็งแรงแข็งแรงสดใสสดใส แข็งแรงแข็งแรงสดใสสดใส รวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียว โอวันติน
โอวัลตินเครื่องดื่มมอลต์สกัด ช่วยเติมความพร้อมให้กับทุกด้าน
ก้าวไปด้วยกันสู่วันใหม่ของเราสดใสแข็งแรงดื่มโอวันติน
รู้ว่าชอบ Star Wars มาก แต่อย่าลืมสิ โอบิวันน่ะเขาสอนว่า ห้ามเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้น คืนเข้าไป
คืนก็ได้
Star Wars Toy เล่นสนุกน่าสะสมถึง 4 แบบ เพียงแบบละ 29 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้
พอ เอาก็ได้
Star Wars Toy ที่
AA ครีมเสน่ห์ของตัวจริง
บีบหัวใจเหลือเกิน โฟกัส สเปรย์หอมระงับกลิ่นกาย เท่แบบหนุ่มเนื้อหอม
คลินิกฟ้าใสสูตรเย็น มีคุณค่าบำรุงของมัลติวิตามินและเออร์กาซานให้ผมนุ่มสวยน่าสัมผัส สะอาดจากรังแค
ผมนุ่มแบบเนี้ยตายเป็นตาย
คลินิกฟ้าใสสูตรเย็น
มาจิคลีนสำหรับห้องน้ำหัวฉีดปรับได้2ระดับ แบบกระจาย และแบบกลุ่มฟอง เสร็จแล้วยังไม่ทันเหนื่อยเลยเห็นไหมและเนี่ยสำหรับห้องครัวและพื้นค่ะ
นิโคน นิโคนเพื่อนไปไหนมาทำปลื้
GSM 2 วัตต์แรงชัดทั่วไทย